สตอรี่หลอนเรื่องนี้ เรามาฟังเรื่องบ้านเช่าแถวตลาด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อพล เขาทำงานในเมืองใหญ่ ซึ่งช่วงนั้นเขาต้องการหาบ้านเช่าใกล้ที่ทำงาน เพื่อจะได้สะดวกต่อการเดินทาง พลตัดสินใจเช่าบ้านหลังเล็กๆแถวตลาดเก่าๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนัก ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงแก่ๆ ชื่อยายพันธุ์บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าๆ ดูคลาสสิกบอกไม่ถูก บ้านเป็นสไตล์ไทย พื้นห้องนั่งเล่น ก็ยังเป็นไม้ปาเก้เก่าๆ ส่วนผนังบ้านก็มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย เนื่องจากบ้านหลังนี้อายุกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ราคาเช่าถูกพอสมควร และยังมีการดูแลจากยายพันธุ์เจ้าของบ้านอีกด้วย พลย้ายเข้ามาที่นี่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ พอเริ่มปรับตัวก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในช่วงกลางคืน เหมือนมีใครกำลังเดินไปเดินมาในบ้าน ทั้งๆที่เขาอยู่คนเดียว คืนแรกที่พลได้ยินเสียง พลก็คิดไปว่าอาจจะเป็นเสียงบ้านเก่า ไม้คงลั่น ก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้คิดอะไรมาก แต่หลังจากนั้นไม่กี่คืน เสียงเดินก็เริ่มดังขึ้น ทุกคืนทุกคืนในเวลาเดียวกัน ประมาณเที่ยงคืนจนถึงตีสอง ทุกครั้งเขาพยายามหลับ เขารู้สึกเหมือนมีคนเดินไปเดินมาในห้องใต้หลังคา และในห้องนั่งเล่น แม้จะไม่มีใครอยู่ จนคืนหนึ่ง พลตัดสินใจที่จะหาคำตอบของเสียงเสียงนั้น เขานั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่น และเงียบเสียงทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงเดินชัดเจนขึ้น เสียงที่ดังนั้นมาจากในห้องใต้หลังคา เหมือนมีคนลากอะไรไปมา เสียงนั้นไม่ได้มาจากเสียงเดินปกติ แต่เหมือนเป็นการเสียดสีของสิ่งบางอย่างที่ลากไปตามพื้น พลตัดสินใจเดินไปยังห้องใต้หลังคา ขณะที่เขากำลังคลำทางไปที่บันได เขารู้สึกว่าอากาศในบ้านเริ่มหนาวเย็น แม้จะเป็นในช่วงฤดูร้อนก็ตาม เขาหยุดที่บันไดและค่อยๆขึ้นไป พร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงขึ้น แต่เมื่อเขาไปถึงชั้นบนของบ้าน เขากลับไม่พบอะไรเลย เขาหันไปเห็นโคมไฟเก่าๆที่แขวนอยู่บนเพดานห้อง กำลังกระพริบกระพริบแปลกๆ พลรู้สึกถึงความผิดปกติทันที แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เขากลับลงมาที่ห้องนั่งเล่น มานั่งที่โต๊ะ และคิดว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นความเครียดจากการทำงาน ทำให้เขาคิดไปเอง หรือเกิดภาพหลอน พอคืนต่อมา พลก็ได้ยินเสียงเสียงนั้นอีก เขาตัดสินใจจะคุยกับยายพันธุ์ เจ้าของบ้านเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พอถามยายพันธุ์กลับได้รับคำตอบที่ทำให้เขารู้สึกขนลุก เอ๊ะ จริงเหรอที่คุณได้ยินเสียงแปลกๆนั้น บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เก่าแล้วละ ลูกชายของฉันตายในบ้าน แต่เวลาก็ผ่านมานานหลายปีแล้ว เขาถูกทิ้งไว้ในห้องใต้หลังคานั่นแหละ เขาเป็นคนหน้าตาไม่ดี เป็นเด็กขี้เหร่ มักจะนั่งอยู่ในมุมมืด คนที่ได้ยินเสียงในบ้าน มักจะเป็นคนที่มาอยู่ใหม่ บางครั้งเขาก็จะเรียกชื่อคนที่มาอยู่อาศัย พลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาไม่รู้สึกว่าเด็กที่ตายไปแล้วในบ้านนี้ยังคงอยู่ และออกมาหาเขาทุกคืน เขากลับไปและนั่งนิ่งๆ ตั้งคำถามในใจว่าจะเอาอย่างไรต่อ จะอยู่หรือว่าจะออกจากบ้านหลังนี้ คืนต่อมา พลตัดสินใจไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำเขา เขาเดินไปที่ห้องใต้หลังคาและยืนสงบอยู่ตรงนั้น และพูดขึ้นไปว่า ถ้าคุณยังอยู่ คุณไม่ต้องมาหาผมอีก ทันทีที่พูดจบ เสียงที่เคยดังก็เงียบสงบลงไป ตั้งแต่วันที่พลเอ่ยปากพูดคำนั้นไป เขาก็ไม่ได้ยินเสียงแปลกๆนั้นอีกเลย แต่เขารู้สึกถึงการเฝ้ามองอยู่เสมอ จากสิ่งที่เขามองไม่เห็น ทุกครั้งที่เขาเข้ามาในบ้าน เขามักจะรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว แต่มีบางสิ่งคอยจ้องมองทุกการกระทำของเขา อย่างไรก็ตาม พลก็ยังต้องอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ เพราะใกล้ที่ทำงาน และการเดินทางค่อนข้างสะดวก ส่วนสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้าน ก็ยังคงอยู่ต่อไป ถึงแม้ว่าตัวเขาจะมองไม่เห็น แต่สัมผัสได้เล็กน้อยก็ตาม